เรื่องคำสั่งเสีย เจ้าสัวพันล้านแก่ตายทิ้งมรกไว้ให้อาตี๋ซึ่งเป็นลูกคนเดียวนับพันล้านโดยทิ้งคำสั่งเสียดังนี้ อาตี๋ลือต้องทำตามที่อั๊วสั่งเสียนะมีไม่กี่ข้อหรอก ข้อ 1 ไปทำงานอย่าโดนแดด ข้อ 2 กินอาหารให้อร่อยอร่อย ข้อ 3 บัญชีไม่ต้องทำ ข้อ 4 กลับบ้านดึกๆ อาตี๋ก็ทำตามไม่กี่ปีสมบัติพันล้านเกลี้ยงเลยพอเงินหมดก็จุดธูปบอกเตี่ยว่า ผมทำตามแล้วทำไมถึงหมดตัวเตี่ยทำให้ผมหมดตัวเลย เจ้าสัวบอกลือเข้าใจผิดหมดเลย ฟังอั๊วนะอาตี๋ ข้อ 1 ไปทำงานอย่าโดนแดดอั๊วหมายถึงพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นลือต้องไปก่อนพนักงานมา เพื่อเขาจะได้เอาเป็นแบบอย่างลูกน้องจะทำตามแบบเราไม่ใช่ตามที่เราสั่งลือเข้าใจไหม ลือเล่นไปทำงานเอาเย็นๆฉิกหายลูกน้องก็พลอยขี้เกียจไปด้วย ข้อ 2 กินอาหารให้อร่อยอร่อยอั๊วหมายถึงไม่หิวอย่ากิน ให้หิวแล้วหากินอาหารอะไรก็ได้กินอะไรมันก็จะอร่อย ไม่ใช่ให้ลือไปกินหูฉลามกินอาหารโรงแรมทุกวันอย่างนี้ฉิกหายนะกินล้างผลาญ ข้อ 3 บัญชีไม่ต้องทำอั๊วหมายถึงให้ค้าขายแต่เงินสดไม่ขายเงินเชื่อ เลยไม่ต้องทำบัญชีไม่ใช่ขายเชื่อแล้วยังไม่ทำบัญชีแบบนี้ก็มีแต่เจ๊งกับเจ๊ง ข้อ 4 กลับบ้านดึกๆอั๊วหมายถึงรอพนักงานกลับหมดก่อนจะได้ปิดร้านดูให้ดีๆ ปิดไฟปิดน้ำปิดประตูหมดหรือยังให้รอบคอบ ไม่ได้ให้ลือไปเที่ยวกินเหล้าทุกวันเที่ยวผู้หญิงเที่ยวเล้าแบบนี้ไม่ล่มจมก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วอาตี๋